จากพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงเรียกทรงนำและทรงใช้ทุกคนเข้ามาทำภารกิจแห่งการศึกษาณโรงเรียนอนุบาลทานทิพย์ ด้วยความรัก สัตย์ซื่อพระปัญญาและฤทธานุภาพของพระองค์ ขอทรงอวยพระพรข้าพระองค์ทั้งหลายในการนมัสการในวันนี้อธิษฐานกราบทูลด้วยความเชื่อและไว้วางใจ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
เขาก็เอื้อมมือไปหยิบขึ้นมา เพลงนมัสการบทที่243
จากพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงเรียกทรงนำและทรงใช้ทุกคน เข้ามาทำภารกิจแห่งการศึกษาณโรงเรียนอนุบาลทานทิพย์ ด้วยความรัก สัตย์ซื่อพระปัญญาและฤทธานุภาพของพระองค์ ขอทรงอวยพระพรข้าพระองค์ทั้งหลายในการนมัสการในวันนี้อธิษฐานกราบทูลด้วยความเชื่อและไว้วางใจ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนลูก
เขาก็เอื้อมมือไปหยิบขึ้นมา เพลงนมัสการบทที่243
ของพระเจ้า เล็กน้อยนานา ที่ใจความดีกำลังมา ถวายแด่องค์พระ
เชิญเรานั่ง การที่จะได้เป็นส่วนที่จะพัฒนาสู่ชุมชนและก็ในสังคม ดังนั้นเราเองก็เป็นคนรุ่นใหม่ ในการที่พระเจ้าได้ทรงนำเรามาอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะสานต่อภารกิจการศึกษาณโรงเรียนอนุบาลทานทิพย์ พยายามสู้ทนมากมาย เพื่อที่จะให้เกิดโรงเรียนอนุบาลธารทิพย์เราซึ่งเป็นคนรุ่นถัดไป เราจะร่วมกันอย่างไรที่จะทำให้โรงเรียนอนุบาลธารทิพย์ได้ก้าวหน้า เราเองก็ได้รับบทเรียนในคัมภีร์ของพระเจ้านั้นขอพระเจ้าโปรดเสริมกำลังเราทุกคนที่เราจะร่วมกัน ในการ ขอเราร่วมใจกันอธิษฐาน พื้นดินแห่งนี้ รับใช้ณคริสตจักรธรรมพร ทำให้เกิดคริสตจักรธรรมพรทำให้เกิดโรงเรียนอนุบาลธารทิพย์ทั้งหลายจึงสำนึกในพระคุณความรักของพระเจ้าผ่าน ชีวิตของคุณครูสุรัตน์วิชัย จึงขอพระองค์เป็นผู้ที่จะทรงนำสำหรับการทำภารกิจแห่งการศึกษาณโรงเรียนอนุบาลธารทิพย์ต่อไป ข้าพระองค์ทั้งหลายซึ่งเป็นคนรุ่นถัดไป สติปัญญาและสิทธิอำนาจซึ่งมาจากพระเจ้าพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ท้องฟ้า และ เราระลึกถึงท่าน
เมื่อท้องฟ้ามืดครึ้มมีพายุและฝนโปรยปราย เราระลึกถึงท่าน
ไม้แข็งไกล เราระลึกถึงท่าน
เมื่อลมหนาวพัดผ่านมา และความเยือกเย็นของฤดูหนาวอยู่ในโลกนี้ ท่านยังจะอยู่กับเรา เพราะท่านเป็นส่วนหนึ่งของท่าน
ขณะที่เรามีความสุขใจ และต้องการแสดงความชื่นชมยินดี เราระลึกถึงท่าน
ขณะที่เราต้องตัดสินใจ
ชีวิต เราระลึกถึงท่านเสมอ เพราะท่านเป็นส่วนหนึ่งของเรา คุณ
ครูสุรัตน์วิชัยทำให้เราทั้งหลายซึ่งล้วนเป็นผู้ที่พระเจ้าแห่งสากลโลก ทรงเลือกและเรียกมาตามตารางความสามารถของเราแต่ละคนอนุศาสนาจารย์สิทธิชัยคันชิตงามพันธ์ศิษยาภิบาลคริสตจักรทานพระพรที่จัดเตรียมระเบียบการนมัสการและเป็นผู้เทศนา อาจารย์พีรพงษ์ ลิ้มตระกุลผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลธารทิพย์ของการทรงนำจากพระเจ้านะครับคุณครูศินีตาน้อยผู้ที่มีส่วนในการทำภารกิจของโรงเรียนอนุบาลธารทิพย์ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาและเป็นผู้นำในการนมัสการพระเจ้าในวันนี้คุณฟาริดาคันชิตงามพันธ์หรือน้องอัลฟานะครับเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนอนุบาลธารทิพย์ซึ่งปัจจุบัน ศึกษาอยู่ปีที่2เนาะมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะครับและได้เสียสละมาช่วยบรรเลงเพลงเปียโนในการนมัสการในวันนี้นะครับผู้ใช้โปรเจคเตอร์คุณสมพงศ์นะครับและคณะผู้จัดดอกไม้นะครับจัดเตรียมสถานที่อาหารนะครับแห่งพระพรในวันนี้เครื่องดื่มและทีมงานบันทึกภาพรวมทั้งการจัดเตรียมรายละเอียดอื่นๆด้วยนะครับโอกาสนี้ก็ขอขอบคุณคณะกรรมการนอกโรงเรียนนะครับที่ได้เกียรติพระเจ้ามาร่วมนมัสการพระองค์ในวันนี้ด้วยไม่ว่าจะเป็น คณะกรรมการบริหารสถานศึกษาของโรงเรียนอนุบาลธารทิพย์ซึ่งก็จะมีท่านอาจารย์วิทยาวนาสถิตเป็นซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการมูลนิธิจิตกรุณาด้วยนะครับคุณอภรบุญพอนะครับไอโกนะครับ เจ้าของห้างหุ้นส่วนจำกัดชื่นชูไพรก่อสร้างและคณะกรรมการหุ้นส่วนของโรงเรียนอนุบาลธารทิพย์อาจารย์พิเชียรเกลอดูนะครับข้าราชการเกษียณแล้วนะครับและเป็นคณะกรรมการคีเดียนแคมป์แม่เสรียงด้วยนะครับคุณอรทัยเพื่อนฝูงหรือว่าพี่นกนะครับสถาปนิกประจำห้างหุ้นส่วนจำกัดชื่นชูไพรก่อสร้างและคณะกรรมการคีเดียนแคมป์แม่เสรียงนะครับคุณจำนงขจรศักดิ์ศรีหัวหน้าสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลป่าแป๋และคุณวรพรขันเขียวผู้อำนวยการศูนย์คริสเตียนเพื่อพัฒนาผู้พิการหรือ CDPD Thailand นะครับซึ่งวันนี้ท่านติดภารกิจนะครับคณะที่2ก็คือคณะกรรมการบริหาร ซึ่งนำโดยท่านประธานคณะกรรมการบริหารชมรมก็คือท่านพันโทสมยงทองฤทธิ์นะครับ ราชการ บำนาญนะครับและก็มาร่วมเป็นเกียรติด้วยคุณทัศวงสมศรีแพงนะครับพยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลแม่เสรียงนะครับคุณลำพันธ์ตามุนนะครับคุณครูสมชาติ แผ่อำนาจนะครับแล้วก็มีคุณครูกิตติยาพรประวังและก็คุณวิศราแสงเนตรงามนะครับปฏิบัติงานที่อบต.แม่เหาะนะครับและก็คณะที่3ก็คือคณะธรรมกิจของคริสตจักรทานพระพรซึ่งนำโดยท่านศิษยาภิบาลผู้ปกครองสามารถผู้ปกครองนภามนคำผู้ปกครองสมชายผู้ปกครองอรพินสุนันทะ มัคคณายกอรสาปันทวัง แล้วก็มัคคนายกนิสากรการชิดงามพันธ์นะครับ และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งขอขอบคุณคณะคุณครู และบุคลากรของโรงเรียนอนุบาลคันทิพย์ทุกท่านนะครับ ที่ร่วมทำภารกิจด้วยความรัก และด้วยความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันพร้อมใจกันมานมัสการพระเจ้าร่วมกันในวันนี้ นอกจากนั้นก็จะมีคุณครูตุ๋มสายันจีนานะครับ เคียงคู่เคียงข้างกับโรงเรียนอนุบาลจันทิพย์แม้เกษียณแล้วก็ยังมีจิตอาสานะครับ มาช่วยมาดูแลลูกๆด้วยครับ คุณอเนกสุวรรณนะครับ เคียงข้างคุณย่านะครับ และโรงเรียนเหมือนเป็นหนึ่งในบุคลากรของเราด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่าน ขอพระเจ้าเป็นผู้ที่จะอำนวยพระพรทุกท่านและทุกครอบครัวมีความสุขความเจริญทุกๆด้านนะครับ